สวัสดีค่ะก็จะมาเล่นเกม Minecraft กับพี่แลนกันค่ะ
อันนี้เป็นโหมด
หมดแคมปิ้ง
แคมปิ้งต่อจาก ครั้งที่แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
มาสร้างต่อต้องบอกกับ FC ด้วยว่ามาสร้างต่อ
ใช่มาสร้างต่อค่ะ เปิดมาก็เจอตัวเขียวเลย2ตัว แม่แล้วคือหนูตกใจ skin พี่เขานึกว่าชาวบ้านบุกบ้าน แต่ชาวบ้านคงทำไม่ได้ขนาดนั้นหรอก แม่หนูจะบอกว่า ตอนนี้ถ่าน อุ้ย ตอนนี้ถ่านหนูเยอะมาก อุ้ย เลือดจะหมดแล้ว I sorry เอาเลือดไม่เพิ่มอ่ะ เดี๋ยวต้องกินเนื้อ เอาไม่ได้อีก เอาไม่เป็นไร หนูเผลอตีหมูไป เอ้ยไม่ใช่ ตีไก่ไป หนูกำลังจะไปสร้างแคมปิ้ง หนูกำลังจะไปสร้างเต็นท์อยู่ ไม่หวังว่าแกะจะไม่เดินตาม เอ้ย เดี๋ยว แกะขนงอกยัง มองไม่เห็นแล้วอะ ไม่เป็นไร ไง แกะ เอา เราต้องการขนแกะนะคะ เพื่อที่จะเอาไปสร้างเป็นเต็นท์นะคะ ปึ้ง เอาไม่ อ่ะ โอเค ปึ้ง โอเค เราไม่ต้องการไก่พอค่ะ เพราะว่าไก่ไม่มีขนค่ะ เราไม่ต้องการ อุ้ย เจอแกะอีกตัวหนึ่งละสวย เจอวัวด้วยแต่ยังไม่เอาวัวค่ะ เอาแกะก่อนค่ะ เพราะต้องการแกะค่ะ โอ้ย โอเค ได้มา 26 ก้อน โอเค ก็ยังดี แกะ จ้ะ อย่าเพิ่งไปไหน เฮ้ย ตอนเดียว เฮ้ย เพิ่งรู้ว่าใช้เนี่ยแล้วมันจะได้ไอ้นั่นด้วยอ่ะ เพิ่งรู้เลยนะ เพิ่งรู้ของแท้นะเนี่ย แม่กำลังสร้างเต็นท์อยู่
สร้างอะไรคะ
เต็นท์ค่ะ
แม่อยากเห็นมานานแล้วค่ะ แคมปิ้งของเรา
มาสร้างเต็นท์วันที่ 29 นะคะ
ค่ะ แม่ก็อยากเห็นเต็นท์มานานแล้วค่ะ เพราะว่าเรามาแคมปิ้งกันยังไม่เห็นเต็นท์สักเต็นท์เลยค่ะ
ไม่ได้อยู่เต็นท์นะคะอยู่บ้านใต้ดินค่ะ
หมีอยู่ในถ้ำค่ะใช่อยู่บ้านใต้ดินค่ะ
แบบ
จะว่าถ้ำก็ไม่เชิง เหมือนถ้ำใต้ดินใช่ไหม
ใช่
แคมปิ้งแท้ๆแต่ไม่มีเต็นท์จากเต็นท์นะจ๊ะ
ใช่ค่ะ แบบ Amazing
ใช่ ไม่ได้มากางเต็นท์เลยนะคะ เพราะว่าเต็นท์ไม่มี
จึบจึบ
กว่าจะได้เต็นท์นี่ EP 2ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ EP 2เหรอ
ใช่ปะก็หมายถึงเฉพาะแคมปิ้งไง
อ๋อ
EP 2
ไม่รู้อ่ะจะไม่ได้ดู EP 3
ใช่ EP 2เพราะ EP แรกแคมปิ้งไปแล้วไง
โอเค แม่คิดว่ามันจะถึง100วันไหม
อะไรนะ
มันจะถึง100วันไหม
ถึง100วันไหม
ตอนนี้วันที่29แล้ว
น่าจะ EP 2น่าจะประมาณ35วันปะ
โอเค
หรือ40วันประมาณนั้น
จึบ แต่วันนี้ เอ้ย ไม่ใช่วันนี้สิ ไม่ใช่ EP นี้ วันที่29นี้อาจจะสร้างเต็นท์ไม่เสร็จ อุ้ย กินก่อน กินบนหัว โคตร Amazing อุ้ย เดี๋ยวแกะงอกขนแล้วเนี่ย สวยๆ แม่เดี๋ยวหนูจะไปหาแกะเพิ่ม อ๋อ นี่มันไก่ มันไม่ใช่แกะอะ แล้วมันก็ป้อนนี้ เฮ้ย ลูกม้าตัวโคตรเล็กอะแม่ ตัวโตๆนะจ๊ะ โอเค ให้แกะตัวนี้บ้าง โอเค นั่นไงแกะสีเทานะคะ นี่มีความรักกันแล้วนะคะ ออกมาเป็นลูกสีขาวแม่
อะไรคะ
นี่แกะ
ว้ายน่ารักจังลูกแกะ
มีลูกแกะ พ่อแม่แกะ พ่อกับแม่แกะคนละสีกันด้วยแล้ว
อุ้ยน่ารักอ่ะ
ใช่
น่ารักจังเลยอุ้ยวิ่งตาม
เอ้ย
วิ่งตามน่ารักน่ารักน่ารักมากเลยอุ้ยมีวิ่งตามออร์แกนด้วยอ่ะน่ารักอ่ะเขาอยาก
วิ่งตามเพราะว่าหนูถือข้าวอยู่
อ๋อเขาหิวข้าวอะสิ
ไม่คือถ้าไม่ว่าใครจะถือก็แกะนี่แหละจะวิ่งตามแต่ว่าถ้าเกิดว่าหลุดไปนี่ก็ไม่วิ่งตามแล้วนะ
น่ารักจังเลย
ให้กันหน่อย ให้ไม่ได้ ให้ลูกก็ได้ โอ๊ยโอ๊ย จึบจึบ โอเค ให้2พอ อ๋อ ลูกยังไอ้นี่ขนแกะไม่ได้ ยังเก็บขนแกะไม่ได้เหรอ ว้าว อันนี้ แม่
อืมว่าไงคะ
แม่เลือกอะไรระหว่าง สัตว์หมดเกาะกับได้ดูเต็นท์สวย
อ่า
ๆสัตว์หมดเกาะกับได้ดูเต็นท์สวยๆหรือว่า มีสัตว์กินเยอะหรือเอ้ยมีสัตว์กินเยอะกับไม่มีเต็นท์สวยๆดู
จริงๆแคมปิ้งแม่ก็อยากเห็นเต็นท์นะแก ไม่ได้แบบเป็นฟาร์มแกะอะไรอย่างงี้แบบฟาร์มอะไรอย่างงี้
ไม่หนูต้องตัดขนแกะแล้วหนูต้องขยายพันธุ์เพื่อที่จะได้
อุ๊ย แต่แกะก็น่ารักอ่ะไม่อยากฆ่าเขาอะทำไงอะ
แกะหน้าดำมาก
แกะน่ารักอะแกอยากเลี้ยงเป็นฝูงเลยอะทำไงอะ
ก็เลี้ยงได้นะ
เลี้ยงได้ไหม
แต่หนูยังไม่อยากเลี้ยงเท่าไหร่
แล้วก็เลี้ยงไปแล้วก็แบ่งปันมาทำเต็นท์ด้วยอะไรอย่างงี้
แล้วก็ลูกแกะถ้ามันโตแล้วมันจะสามารถไอ้ที่ขนแกะได้
อ่านั่นแหละประมาณนั้นอะ แบบอยากได้ทั้งสองอย่างได้ไหมอะเราก็ จะได้ดูน่ารักเอาไว้ข้างๆเต็นท์อะได้ไหม
<laughs>
เอาแกะไว้ข้างๆเต็นท์เราอย่างเงี้ยได้ไหม
ไม่รู้แต่มันต้องไปตัดไม้แล้วก็อะไรบลาบลาบลา อะไรอะ เตียงพี่เขาเหรอเนี่ย เตียงพี่เขาแน่เลยอะเก็บไปก่อน อยู่ถ้ำนะ KO เดี๋ยวกลับบ้านก่อนค่อยตอบพี่เขา อ๋อแกะตัวนั้นไงที่หนูเผลอตีมันน่ะแล้วขนมันก็งอกแล้วด้วยเดี๋ยวค่อยไปเก็บมัน
โอเคค่ะ
KO ค่ะ ว้าย โอ้ยโชคดีที่ยังไม่หล่นตุย นั่นไงลูกแกะ ลูกแกะเมื่อกี้กินหญ้าอยู่ อุ้ยตกใจพี่เขาอีกแล้ว เฮ้ยอยู่ในถ้ำ
แล้วพี่เขาแบบ skin แต่ละมื้อแต่ละเวนเนี่ย
แม่แต่ห
ไม่เหมือนกันเลย
นูยิ่งกว่า
แกนไหนดูตัวแกน กุ้งแห้งหรือเปล่านะ
<laughs>
ไอ้กุ้งแห้ง กุ้งแห้ง กุ้งแห้งหรือเปล่าเนี่ย
พี่เขาบอกว่าเจอถ้ำ
ว้าวไปดิไปไหม
แต่ว่าเดี๋ยวรอเช้าก่อน โอ้พี่เขาวางอันนี้แล้ว โอเคเช้าแล้วพี่จะพาหนูไปถ้ำแล้วแต่ว่าก่อนที่จะไปนะคะ ว้าวหาเนื้อหมูไม่เจอ พี่เขาจะพาหนูไปถ้ำนะคะ โอ้โหแบบ อ๋อไม่ใช่อันนี้ อันนี้หรือ อุ๊ย อะไรวะนี้ อุ๊ยเยอะมาก วายพี่แดนตายแล้วอะ
เอ้า
ไม่เป็นไรเพราะว่าอยู่ในถ้ำไอ้นี่
อ๋อ
ปิดกัน เดี๋ยวนะ พอจะคราฟโต๊ะคราฟในนี้ได้ไหมเนี่ย อ๋อได้ แต่ของเต็ม
<laughs> พี่แลน ตุยไปแล้ว
เอาอันนี้ออกก่อน
พี่แลนตุยซะแล้ว
แล้วก็คราฟโต๊ะคราฟขึ้นมา แล้วก็ ขุดนี้ออกก่อน เอาลงไปจ้าลงไปลงไป โอ้ย ลงไปจ้าลงไปลงไป โอเค วางโต๊ะคราฟตรงนี้ แล้วก็ หนูพอจะคราฟสิ่งนั้นได้ไหม โอ้คราฟได้ เย่ ได้มา3บานเลย โอเควางประตูละ โอเค โอ้ skeleton เรียบร้อย อุ๊ย โอ้ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร กินก่อน เอาเนื้ออันนี้มา โอเค กินละ ทอช ไง โอเค
แล้วแกนอยู่คนเดียวเหรอคะ
อยู่กับพี่เขาแต่ว่า
แล้วพี่เขาเกิดแล้วเหรอ
ใช่เพราะมันอยู่ใกล้ๆกันเนี่ยข้างบนเนี่ยคือบ้านหนู บ้านใต้ดินเฉยๆนะ ไม่ใช่บ้านเต็นท์นะ
โอเค
แต่ตอนนี้ต้องกินก่อน
อยากเห็นเต็นท์จะแย่อยู่แล้ว
อ๋อลืมไป หลอดอาหารเต็ม เต็นท์นี่เดี๋ยวเอาไว้ก่อนแม่
โอเคค่ะ
อุ้ย Enderman Enderman มาทำไม ไปยัง อุ้ยเจอพ่อมด เอ้ยพ่อมดหรือแม่มดกันแน่ อยากรู้นะเนี่ย ขึ้นไปก่อน คุณตรงนี้กันค่ะ เฮ้ยจะตายแล้วจะตายแล้วจะตายแล้ว โอ้ยกินก่อน แม่
ไม่คะ
เลือกอะไรระหว่าง กับระหว่าง
ไม่ต้องถามแล้วอย่างเงี้ย ถามแล้วมันไม่มีอะไรเลย ไม่มีตัวเลือก
<laughs> อู้เย่
แกนค่ะหนูไม่ไปทำแคมปิ้งเหรอคะ
หนูอยู่ในถ้ำ
แล้วเมื่อไหร่หนูจะออกถ้ำล่ะคะหรือพี่แลนก็อยู่นั่นแหละ
พี่แลนก็อยู่นี่เหมือนกันต้องสู้กับซอมบี้อะไรต่างๆนานา
อ๋อ โอเค
เรียบร้อยพี่แลนเหล็ก แร่เหล็กเราเจอเหล็กด้วยนะคะ ขุดค่ะเจอก้อนเดียว เย่ ทอง ใช้นี้ขุดได้ไหม ขุดไม่ได้เสียดายทองอ่ะ เอาไม่ใช่นี่ copper หนูต้องไปค้าเป็นไอ้นี่ก่อน ที่ขุดเหล็กก่อนหนูถึงจะไปขุดทองได้นะ คือแบบ กี่โมงถึง สูงไหมแม่สูงไหม
อะไรคะลูกอะไรสูงคะ
นี่ อันนี้คืออันนี้ ข้างใต้เนี่ยเป็นลงถ้ำ ขึ้นไปก่อนค่ะขึ้นไปก่อนขึ้นไปก่อน คือแบบขึ้นโคตรนานอะแม่ เดี๋ยวครับไฟให้พี่เขาไปเลยละกัน เพราะว่ามีถ่านอยู่เยอะมาก จึบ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 โอเคเอาแค่นี้ก่อน ไม่ต้องเอาแค่นี้หรอกมันหมดแล้วแค่นั้นแหละ ขอหน่อยละกันนะคะ เพราะว่าจะเอาไปคราฟทอง เดี๋ยวเอาไปคราฟทอง อะไร เอาไปขุดทองค่ะ คราฟที่ขุด คราฟไม้ก่อน <laughs> อ่ะ คราฟอันนี้มา โอเค มาแล้ว เก็บก่อน จึ๊บ โอเค หนูจะลงไปหาพี่เขาเหมือนเดิม กินก่อนค่ะ โอ้อันนี้ก็เพิ่มเลือดเยอะเหมือนกันนะ เนื้อวัวปะ สเต็ก โอ้ เนื้อวัวจริง ไม่ เอาไม่ใช่สเต็ก น่าจะเนื้อวัวแหละ แต่ตอนนี้คือพี่แลน อยู่ข้างนอกหรือเปล่าเอ่ย ไปดูกันจ้ะเอ้ย ใครเปิดประตูทิ้งไว้พี่แลนนะ นี่ไง พี่แลนอยู่นู่น เฮ้ย ไม่มีซอมบี้หรือไม่มีอะไรเลยเหรอเนี่ย Creeper คุณ creeper เรียบร้อย อุ้ย skeleton ช่วยด้วย ช่วยด้วย นะ Enderman ก็มา โอ้นะ ไม่ใช่ว่า Enderman จะมาตีหนู เฮ้ย แล้วพี่เขาเปิดประตู โอเค พี่เขาฆ่าได้ โชคดีไป หวังว่า Enderman จะไม่ตี
พี่แลนเขาเป็นสายสู้อยู่แล้วนะสู้สุดใจอยู่แล้ว
ใช่ หวังว่า Enderman จะไม่ตีหนูนะ หวังว่ามันจะตีคนอื่น หรือไม่ก็ตีซอมบี้ตัวอื่นนะ ดีกว่าตีหนูอ่ะ ดีกว่าตีหนูกับพี่แลน
ทำไมประตูสวยจัง
ประตูจากต้นซากุระค่ะ
เอามาจากไหนอะ
ต้องไปตัดต้นซากุระแล้วก็
ไม่แล้วหนูเอาพกมาด้วยเหรอ
ไม่คือหนูไปคราฟมา
อ้าวแล้วหนูมาไว้อะไรตรงนี้อะ
ก็เอามาเปิดปิดตรงนี้ไง
อ๋อ
หนูตามพี่เขาเหล็ก อู้ skeleton อายไม่สู้ ไม่สู้แบบใดเนี่ยเรียบร้อย เหลืออาหารชิ้นสุดท้ายให้พี่เขาไปก่อน ไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอ้ Enderman หนูจะไปขุดทองก่อน หวังว่าจะไม่มี monster เกิดนะ โอเค อุ้ยได้มา6ก้อน อุ้ย เยี่ยมเลยนะ อันนี้มาด้วย ฮะ ไม่มีที่ใส่เหล็กแล้วเหรอ แล้วเมื่อกี้ที่เก็บไปคือเก็บอีหยัง ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวขึ้นไปก่อน แม่คือกระเป๋าหนูเต็ม ว้าว แล้วขุดตั้งนาน ไม่มีไม้เลย ไม่เป็นไรจ้า หนูขึ้นไปหาโต๊ะครับก่อน เนี่ย 1กล่อง ลืมไปครับไม่ได้ ฮะ อ๋อ คืออะไรเอ่ย ตึง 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 เรียบร้อย ลงไปเก็บของใหม่ อุตส่าห์ได้ทองมาตั้งเยอะนะ แม่เลือกอะไรระหว่างตายแล้วเลือดเพิ่มกับ ไม่ตายแต่ว่าเลือดน้อย
ตายแล้วเลือดเพิ่ม
โอเค
เพราะว่ามันได้เลือดเพิ่มใหม่ ประมาณนั้น ดีกว่า
ทำไมถึงดีกว่า
อ้าวก็ได้เลือดเพิ่มใหม่ไง ยอมตายอะประมาณนั้น
แต่เราต้องมาเก็บของตัวเองนะ ที่มันกระจายออกอะ
อ๋ออย่างนี้นี่เองมันก็จะเสียเวลาใช่ไหมล่ะ
ใช่
นั่นน่ะสิ
เอา คือแม่พูดอย่างเดียวคือนั่นน่ะสิ
มันก็จะเสียเวลาไง
โอ้ เตาเผา ดีเลย แต่ว่าเราควรมีเตาเผาอีกอันหนึ่งนะคะ ขุดหินกันค่ะ เผาเตา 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 เอ้ย เกือบ เกือบ เอ้ย ไม่ใช่ เกือบขุดไอ้นั่นแล้วอะ โอเค ใส่ทองเข้าไปค่ะ โอเค ทีนี้ก็รอนะคะ รอแล้วก็รอแล้วก็รอค่ะ พี่เขาไปไหนแล้ว แม่รู้ไหมว่ามันมีเสียงเอฟเฟกต์ทำด้วย
หรอ
มันตันแล้วน่ะ เฮ้ย อันนี้คือมัน spawn อะไรอะอยากรู้ spawn skeleton ปะ น่าจะ spawn skeleton ของดีจัด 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 ของดีจัด
นี่พี่แลนหรือเปล่าเนี่ย
เอ๊ะ หล่นหล่นหล่น
ใช่พี่แลนปะ
โอ๊ย ใช่พี่แลน แม่หนูเจอไออะไรไม่รู้ มัน spawn อะไรไม่รู้จำไม่ได้ แต่หนูคิดว่ามันน่าจะ spawn skeleton นะ เราสามารถขุดทิ้งได้แต่หนูยังไม่อยากลองขุดรอบๆนี่ก่อน ไม่เห็นมีอะไรเลย หนูกลับไปเผาถ่านกัน แล้วอาหารหนูก็จะหมดแล้วเหมือนกัน ไม่ใช่เผาถ่านสิ อะไรคือเผาถ่านอีกแล้ว เผาถ่านมาจากไหนอีก เฮ้ย ชีวิต อู้ ทอง เอาทองมาคราฟอะไรดีนะ ไม่มีไม้จะคราฟยังไงเอ่ย อันนี้ไง มีไม้อะคะ แม่
ว่าไงลูก
รอบนี้คือหนูใช้อยู่เวลาอยู่ในถ้ำสักพักเลยอะ
โอเคค่ะ
เอาอันนี้ไปให้พี่เขาแล้วกัน เฮ้ย ทิ้งบล็อกนี้ก่อนแล้วกัน โอเค ก็ยังดี อ้าว พี่เขาเดินต่ออ่ะ พี่เขาไม่กลับมาดูเลยอ่ะ หนูเอาไปให้พี่เขาก่อน
โอเค
จิบ โอ้ย โอเค นี่เดี๋ยว หิน โอเค อยู่นี่ เติมตรงนี้ก่อน โอเค เฮ้ย ทำไมไม่มี monster เกิดล่ะคะเนี่ย โอ้ โอเค ตรงนี้ล่ะ อ๋อ ตรงนี้ก็ตันแล้วอ่ะ โอ้โห ขุดไปเรื่อยๆก็เจอ ก็มีข้อดีนะแม่คือ เจอถ้ำ อะไร อ๋อ โอเค เย่ พี่เขาทำดาบเหล็กให้หนู อะไรอะ What ไปดูหน่อย อ๋อ ซอมบี้เหรอ เฮ้ย มีอีกแล้วเนี่ย หรือว่ามันเพิ่งเกิด อ้าว เฮ้ย มีอีกเหรอ โอ้ ว้าว เย่ แม่หนูเจอเหล็กอีกแล้ว ดีใจจังเลย เก็บ โอเค <laughs> อุ้ย พวกมันเกิดมากเลย มันมืดอยู่นะ หนูจะไปขุดเหล็กเพิ่มเติม แต่ว่าต้องไปปักทอช โอเค ประมาณนี้ก็เริ่มสว่างแล้วนะคะ ก็ไปขุดก่อน อุ้ยเยอะอยู่นะ จึ๊บ ฮะ What โอเค โอ้ยได้มา 18 ก้อน เยอะอยู่นะ เฮ้ย มีตรงนี้อีกเหรอ ฮะ นึกว่ามันตันแค่นี้ นึกว่ามันตันแค่นั้นอะ มันเยอะมาก อันนี้คือถึงพื้นดิน อุ้ยตกใจพี่สกินพี่เขาอีกแล้ว คือจะให้ถึงพื้นดินเลยเหรอคะเนี่ย โอ้ ทำไมตรงนี้มันเป็นพื้นหญ้าล่ะคะ อย่าบอกนะว่า เดี๋ยวนะ ใช่จริงๆเหรอ ใช่ที่คิดไว้ใช่ไหม อ๋อ ไม่ใช่แล้วไป โอเค <laughs> จึบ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  งั้นหลับสำนี้วันก็ขอคลิปจบเพียงแค่นี้นะคะ อุ๊ยสบุย